สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Sao mueang khon พามาเลาะมาเซินอยู่แถวใกล้บ้านอยู่ประมาณ10 กว่าโลนี่ละจ้ะ มาเลาะเบิ่งทะเล มาเลาะเบิ่งหอยนางรมในหอยแมงภู่นะจ้ะ กับหอยจูบ สีขาวๆ สิพาลงไปเบิ่ง ให้บ่ตกน้ำก่อน <laughs> เบิ่งนำกันนะจ้ะ สั่นหลายแน่ก็ขออภัยนะคะ น้ำหม่องตะลงเป็นตะลื่นแท้พี่น้อง เห็นบ่ไปกองอ้อยอยู่ตารางพุ่นติ ค่อยๆ หน้าฮ้อนอีกจักหน่อยนี่อีปูก็สิออกแล้วจ้ะ คันมันลงจั่งซี้ก็เปิดเอานำพุ่มมันเนี่ยเขียวๆ นะ อีปูบ่อึดดอกจ้ะ น้ำ คือสิบ่มีดอกหอยแมงภู่แมงเอยมันก็ได้ แถวนี้ก็สิบ่มี แถวนี้คงจะไม่มี ต้องนั่งเรือออกไปกลางก็สิมีกาว่า หอยนางรม ห้องน้ำลง แต่บ่รู้ว่าสิมีบ่ล่ะจ้ะ ไปเลาะเบิ่งนำกัน แต่หอยสีขาวๆ อุ๊ย แม่นหยัง น้ำพุ่งอยู่นี่แม่นหยังจ้ะ อะไร โอ๊ย เป็นแต่แม่นหยังจ้ะ เป็นหยังดอก อ๋อ หอยนางรม แม่นบ่ได้เปลือกมัน ก้อนหอยมันตัวนี้จ้ะ อ๋อ บ่แม่นสิได้กินดอกบ่หั่น น่ะ สองหน่วยน้อยๆ น้ำลิดอยู่ติดหนทางเลยจ้ะ แล่นเบิดบาดเบิดบาดอยู่ ตายแล้ว ใส่ก็ว่าสองหน่วยพุ่นนะ เน่าแล้ว น้อยแท้ ไปทางนี้ก่อนจ้ะ แน่นะจ้ะ เย็นเย็นลงเลย ใกล้ๆ น้ำ เย็นเย็น นี่ หอยแครง ไม่เอาค่ะ หอยยังจ้ะ มีหยังจ้ะ อันนี้ปะ ใกล้ทางพี่ พี่น้อง มันก็ลุกอยู่พี่ แก่นะ หอยนางรม เย็น ลมมันเย็น ย่างเบิ่งกัน มีอีกบ่ ตายแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่เลย แต่มันตายอยู่นะ น้ำมันลง หอยบ่ค่อยมี บ่มี ไม่มีหรอกจ้ะ มันก็น่า มันด้าน นี่หน่วยหนึ่ง เนี่ยพี่น้องเห็นปะ เนี่ย นี่ เห็นไหม ต้ม เย็น เพราะว่านี่ก็เย็น ซุมตายก็ได้ เอ้ย ซุมบ่ตาย เห็นไหม อีกหน่วยหนึ่ง ซุมบ่ตาย อ้า ถืกเสื้อซะเนาะ เห็นไหม โอ้ย เอาผมก็ได้ ต้องมาปลูกผม โอ้ ข้าว ไปที่นี่แล้ว ลงไปไม่ได้ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ถืกเสื้อ โอ้ย เย็น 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 พี่น้อง เย็น เย็นจะเย็น อุ้ย ปาด จับเสื้อนี่เลย เริ่มเย็นแล้วจ้ะ ลมแฮง ไม่มีปานใดดอก โอ้ นั่นเห็นแล้ว นี่จ้ะ สามหน่วย พี่น้อง หอยนาง นี่ เห็นหน่วยหนึ่ง นั่น ไปเบิ่ง โอ้ย นั่นหน่วยหนึ่ง แต่น้ำเริ่มเลิกแล้วเด้จ้ะ ตายตาย สิบ่เปียกแขนเสื้อซะติหั่น โอ้ย นี่หน่วยหนึ่ง เห็นบ่จ้า อยู่ข้างทุ่ง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิพาไปเลาะใหม่ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้า